เพราะนั้นในหน้านี้นะครับผมจะมาสรุปให้ดูนะฮะว่าไฟเบอร์ที่มันฮิตๆเนี่ยนะฮะมันมีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ดูไฟเบอร์ก่อนนะฮะอันนี้ยังไม่ใช่ composite เดี๋ยวเรามาเอาไฟเบอร์มาผสมกับ matrix แล้วมันถึงจะกลายเป็น composite อันนี้เราเฉพาะไฟเบอร์อย่างเดียวนะครับ ผมขอตารางที่มี4คอลัมน์นะครับ จริงๆก็ขนาดเท่าๆกันก็ได้นะครับไม่ต้องมีอะไรยาวกันประมาณนี้ก็ได้นะครับโอเค ต่อมานะฮะดูหัวข้อก่อนนะฮะประเภทครับ มีวัสดุ มีคุณสมบัตินะครับ แล้วก็มีการนำไปใช้นะฮะ โอ้ยก่อนเอาใหม่ โอเคประมาณนี้นะครับ อันแรกนะครับนะอันนี้เป็นสิ่งที่ก็ใช้กันแพร่หลายนะฮะเขาเรียกว่าใยแก้วนะฮะเราเรียนเรื่องใยแก้วกันนิดหนึ่งนิดเดียวนะฮะก็คือเราเรียนเรื่องแก้วแหละในเซรามิกนะฮะอันนี้ก็คือเซรามิกแก้วนี่แหละแต่ทำให้เป็นเส้นเป็นไฟเบอร์เขาเรียกว่า glass fiber นะครับ เราอาจจะได้ยินคำว่าไฟเบอร์กลาสนะครับไฟเบอร์กลาสนี่ไม่ใช่ใยแก้วอย่างเดียวไฟเบอร์กลาสเนี่ยมันเป็นชื่อเรียกกันแบบไม่เป็นทางการนะฮะภาษาเต็มๆเนี่ยมันเดี๋ยวมีอีกหน้าหนึ่งนะครับมันเรียกว่า GFRC ใช่ไหมไอ้ GFRP นะครับภาษามันคือ เดี๋ยวผมไม่อยากพูดผิดมันชื่อว่า Glass Fiber Reinforced Polymer นะครับนะแต่ว่าคนชอบเรียกสั้นๆว่า Fiber Glass นะแต่ว่าตรงนี้คือ Glass Fiber เฉยๆอันนี้คือเฉพาะใยแก้วเฉยๆนะฮะยังไม่มีวัสดุอื่นนะครับ วัสดุตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเซรามิกนะครับ แล้วก็ประเภทของมันเนี่ยนะฮะถ้าเราไปดูตั้งแต่ตอนที่เราเรียนเรื่องเซรามิกเนี่ยจะรู้ว่ามันมี E glass นะฮะ E glass แล้วก็ S glass ประมาณนี้ นะครับ แก้วเนี่ยนะครับหรือใยแก้วเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือว่ามันแข็งแรงนะครับแน่นอนนะครับคือเดี๋ยวคุณจะเห็นเองนะว่าไอ้ประเภทไฟเบอร์พวกนี้มันแข็งแรงหมดเลยนะครับถ้าไม่แข็งแรงแล้วคุณจะมาใช้ทำไมนะครับเพราะเรากำลังพูดอยู่ในมิติของสิ่งที่เอาไปใส่ในวัสดุอื่นแล้วมันเสริมแรงเนาะนะครับ แต่อีกอันนึงที่คุณอาจจะเคยได้ยินเหมือนกันก็คือว่ามันเป็นฉนวนความร้อนได้ใช่ไหม แล้วก็เป็นฉนวนไฟฟ้าด้วยเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะมีใช่ไหมถ้าบ้านคุณร้อนคุณก็อาจจะพิจารณาอะไรนะแผ่นกันความร้อนที่เรียกว่าไฟเบอร์กลาสนะซึ่งไฟเบอร์กลาสนี่เป็น composite นะมันเป็น glass fiber เป็นใยแก้วแล้วมันผสมกับโพลิเมอร์ให้มันเป็นขึ้นรูปได้นะฮะแต่จริงๆแล้วก็คือแต่สมัยนี้คุณอาจจะเวลาคุณไปเลือกไอ้พวกฉนวนความร้อนคุณอาจจะเห็นที่มันเป็นโพลิเมอร์แล้วนะมันไม่ใช่ใยแก้วเพราะว่าบางคนเขาจะรู้สึกว่าใยแก้วเนี่ยมันทำให้เกิดมะเร็งนะมัน มีคนที่ เชื่อนะแต่ว่าจริงๆแล้วก็เท่าที่ผมศึกษามามันก็ไม่ได้ยืนยันชัดเจนนะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับก็มีวัสดุอื่นเข้ามาแทนใยแก้วด้วยแต่ว่าแพงขึ้นนะครับ ทนการผุกร่อน ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ราคาถูกนะเพราะนั้นถ้าเราเลือก ใยแก้วไปเป็นฉนวนฝ้าของเราเนี่ยราคามันก็ไม่แพงนะครับประมาณนี้ การนำไปใช้นะครับก็ฉนวนกันความร้อน นะครับหรือว่าเป็นพวกตัวถัง นะฮะเป็นพวกวัสดุที่แบบไอตัวไฟเบอร์กลาสเนี่ยถ้าเกิดคุณเลือกโพลิเมอร์ที่มันดีๆหน่อยที่มันแข็งๆหน่อยเนี่ยมันสามารถทำเป็นอย่างตัวถังอย่างเช่นนึกถึงแบบเรือตัวถังเรืออย่างเงี้ยนะฮะที่มันอาจจะแบบดูเหมือนพลาสติกเนาะแต่ว่าข้างในมันไม่ใช่พลาสติกอย่างเดียวอ่ะมันเป็นพลาสติกที่มันเสริมแรงด้วย glass fiber นะไม่งั้นคุณก็ซวยสิครับนะถ้าเกิดมันเป็นพลาสติกเฉยๆเนี่ย นะคุณจะกล้าขึ้นมันเหรอใช่ไหมฮะ ต่อมานะครับเป็นเส้นใยคาร์บอนนะครับ เส้นใยคาร์บอนหรือเรียกว่าคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ คาร์บอนไฟเบอร์คือ เซรามิกนะครับ คือเหมือนเดิมคาร์บอนเป็นตัวที่มินเมมากแต่ว่าคุณสมบัติมันออกไปทางเซรามิกนะครับ โดยที่คาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยนะฮะโครงสร้างของมันหรือว่าวัสดุที่เราจะเรียกเป็นภาษาที่จำเพาะคือเราเรียกว่ากราไฟต์ นะกราไฟต์ก็เป็น สภาพหนึ่งของคาร์บอนที่มันเป็นผลึกนะครับแต่ทีนี้ไอ้คาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยนะฮะมันก็มีหลายหลายเกรดนะฮะมันจะเป็นกราไฟต์แล้วข้างในเนี่ยมันมีส่วนที่เป็น non-crystalline carbon ด้วยนะฮะโดยที่เขาบอกว่าถ้าเกิด คาร์บอนไฟเบอร์ที่เกรดดีๆเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็น non-crystalline เนี่ยน้อยหน่อยนะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ คุณสมบัติที่เด่นๆของคาร์บอนไฟเบอร์ก็คือแข็งแรงนะครับนะก็อย่างที่ผมบอกอะนะไฟเบอร์พวกนี้แข็งแรงหมดนะครับนะน้ำหนักเบานะฮะ แล้วก็ทนการกัดกร่อน นะครับ แล้วก็ มันแข็งแรงน้ำหนักเบานะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องใช้ในแอปพลิเคชันที่ว่าแคร์กับความเบานิดนึงเช่นการบิน อวกาศนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวถังนะฮะก็ได้เหมือนกันนะฮะตัวถังเช่นเรือก็ได้แล้วแต่ตัวถังเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ อุปกรณ์กีฬานะครับ ก็ได้เหมือนกันถ้าคุณแคร์เรื่องของความเบาและความแข็งแรงนะครับ ทีนี้ ก่อนจะเดี๋ยวผมขอไปหน้านี้ก่อนนะฮะหน้านี้เป็นรูปนะซึ่งรูปนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีความหมายมากแต่ก็ขอเปิดให้ดูนะฮะใยแก้วนะเปล่าๆหน้าตาประมาณนี้คาร์บอนไฟเบอร์นะคุณอาจจะเคยเห็นอะไรแบบนี้ที่เป็นตัวที่มันถักกันอย่างเช่นคุณอาจจะเห็นในกระโปรงรถนะฮะถ้าเกิดเรา แต่จริงๆนะผมเข้าใจว่าส่วนใหญ่ถ้าคุณเห็นที่กระโปรงรถหรือว่าเป็นพวกกันชนเนี่ยคือความสวยงามนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็มันด้วยวัสดุพื้นของมันก็น่าจะพอนะคุณก็ต้องไปเสริมด้วยคาร์บอนไฟเบอร์เลยหรือแต่ว่าผมเชื่อว่ามันคือความสวยงามแต่ว่ามันก็ช่วยนะครับมันก็ช่วยในเรื่องของการทนการขาดกันอะไรอย่างนี้อยู่นะครับถ้าคุณใช้แล้วคุณอาจจะเห็นอย่างเช่นในพวกเคสมือถือก็ได้อันนั้นก็อาจจะ overkill เกินไปนะครับว่าแบบใช้คาร์บอนไฟเบอร์เลยหรือ นะครับ อ่ะต่อมานะครับเช่นเส้นใยอารามิดนะครับ เขาเรียกว่าอารามิดไฟเบอร์ นะครับตัวนี้เป็นโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็นะครับชื่อเต็มๆนะฮะมันชื่อว่า aromatic นะครับ polyamine นะครับ นะซึ่งผมไม่ใช่นักเคมีนะผมก็ไม่ค่อยจะก็คือมีชื่อแล้วก็โอเคชื่อก็ประมาณนี้นะไม่จะคอมเมนต์อะไรนะครับนะชื่อทางการค้า ก็คือเคฟลา เราอาจจะเคยได้ยินนะฮะอย่างเช่นมันมียางรถยนต์ผสมเคฟลาอะไรเงี้ยนะครับ ก็แข็งแรงนะครับเหมือนเดิมต้องแข็งแรงอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็ความเหนียวสูง แล้วก็ทนความล้านะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของตัวที่เป็นเสื้อเกราะกันกระสุนนะครับเสื้อกันกระสุน นะครับตัวนี้ แน่นอนนะฮะยิงไปเนี่ยโอเคคุณไม่ตายแต่คุณเจ็บนะเจ็บนะครับนะแน่นอนนะถูกยิงเจ็บอยู่แล้วนะฮะ ตัวถังเครื่องบินนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ moving along นะอีก2ตัวนะครับอีก2ตัวนะฮะอีกตัวหนึ่งเป็นโบรอนไฟเบอร์นะครับ ฟังดูค่อนข้างจะ random นะครับอะไรวะมีตัวอะไรพวกนี้เต็มไปหมดนะครับนะก็จริงๆผมเอามาจากหนังสือนี่แหละนะครับนะก็ในสไลด์ก็เราก็มีเหมือนกันนะครับ โบรอนเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่โลหะนะฮะมันเป็นหมู่5นะฮะน่าจะหมู่5หมู่4หมู่5เนี่ยนะครับมันเป็นสารกึ่งโลหะเขาเรียกว่า metalloid นะครับแล้วก็ เป็นกึ่งโลหะ โอเคนะครับโบรอนไฟเบอร์นะฮะก็แข็งแรง นะครับตลอดกาลนะฮะหมายถึงว่าที่ผมเอามาให้ดูคือแข็งแรงนะครับอันนี้มีความ แข็งเกร็งสูง นะครับความแข็งเกร็งเนี่ยคือ stiffness นะครับคือค่า Young's modulus นะครับ เอาไปใช้นะครับพวกนี้ก็จะเป็นพวกที่เป็นการบินอวกาศ แล้วก็สุดท้ายของหน้านี้นะครับคือสิ่งที่เรียกว่าซิลิคอนคาร์ไบด์ไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเซรามิก นะฮะ แล้วก็แข็งแรงนะครับทุกอันเลย น้ำหนักเบานะฮะ แล้วก็ทนความร้อน นะโดยที่ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นในเชิงของเช่นเครื่องปฏิกรณ์ ประมาณนี้นะครับอ่ะเพราะนั้นก็แค่โชว์ให้เห็นเฉยๆนะว่ามันมีไฟเบอร์อย่าลืมนะครับอันนี้คือไฟเบอร์อย่างเดียวนะฮะยังไม่เกี่ยวอะไรกับ composite เดี๋ยวเราจะเอามาผสมกับตัว matrix นะฮะอีกรอบหนึ่งคือในสไลด์ต่อไปหน้าต่อไปนะครับ